เนื่องจากแกกระแสแรงไงคลิปก็มีใน TikTok เยอะเราก็ชอบที่จะดูคลิปสั้นๆของแกนะเราก็ยังได้รับอิทธิพลแบบนี้เลยนะฮะซึ่ง ผมว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต้อง drop ลงเยอะแน่ๆเลยวันนี้มาพูดถึงเรื่องทนายต่อนะ คุณว่าคนอื่นเขาปลุกปั่นนะคุณกำลังปลุกปั่นนะผมว่าคุณโพสต์หลายโพสต์นะคุณเริ่มไร้สาระแล้วนะเช่นทำไมทุกคนอยู่เฉยๆก็เขาไม่เห็นด้วยกับคุณไงถ้าเขาเห็นด้วยกับคุณเนี่ยเขาก็คงจะไม่อยู่เฉยใช่ไหมครับคุณจะจินตนาการไปเองไม่ได้นะว่าคุณออกมาแล้วคนก็จะ คอยตามคุณนะครับเขามีวิจารณญาณเขามีหัวเป็นของตัวเองนะคือครั้งก่อนๆนะผมก็เห็นด้วยผมก็ชอบคุณนะแต่ตอนนี้ผมไม่ชอบแล้วนะ ก็คือครั้งก่อนๆนะมันก็เป็นที่เรื่องดีที่ประชาชนเขาก็เลยสนับสนุนใช่ไหมแต่เรื่องนี้เป็นกระแสสังคมที่ว่าเขาชอบอาจารย์เบียร์ใช่ไหมครับ มีอะไรก็พูดกันได้นี่ทำไมต้องมาอาศัย ความเป็นทนายที่จะฟ้องอย่างเดียวนะครับและอีกคนหนึ่งครับมหานะฮะมีความรู้ทางโลกทางธรรมทำไมปล่อยเขาจูงได้นะฮะคุณจะเสียเครดิตนะคุณกลัวจะไม่มีที่อยู่แต่คุณควรที่จะกลัวไม่มีจุดยืนมากกว่านะฮะ ผมอะชอบคนนี้นะแต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้วนะครับการที่เราจะมีอะไรที่ออกสู่สาธารณะนะ เขาจะปั๊มตาคุณไว้นะคุณจะออกมาแนวไหนเขาก็จะปั๊มตาแนวนั้นไว้นั่นก็คือต้อง คิดให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นทนายแล้ว ภาพพจน์ดีนะเขาจะเชื่อคุณทุกครั้งนะถ้าคุณออกมาไม่ได้เรื่องนะที่คุณบอกว่าที่เพจคุณเนี่ยมีแต่คน กดถูกใจมากกว่าใช่ไหมคุณลองมาดูโลกภายนอกบ้างนะครับ มีแต่คอควายนะ แล้วก็ตัวเคนะ นั่นก็คืออันนั้นคือความจริงนะคุณต้องยอมรับนะครับตรงนี้ต้องยอมรับนะแล้วผมยกตัวอย่างนะ ถ้าเป็นเคสของอาจารย์เบียร์นะถ้าคุณจะจับอ่ะคุณต้องไปจับหมอดูที่ออกรายการทีวีแล้วก็ทายผิดทายพลาดครั้งแล้วครั้งเล่าอ่ะ อันนั้นอ่ะมีหลักฐานเลย นั่นก็คือความเชื่อใช่ไหมครับ เขาก็ทายผิดกันบ่อยๆเรื่องใหญ่ด้วยนะบางทีเรื่องใหญ่ด้วย คุณไปดูเลยประวัติ หมอดูยิ่งดังยิ่งออกทีวีเท่าไหร่ยิ่งทายพลาดคุณไปดูเลยตอนนี้นะมันจะมีหมอดูนะแต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้ออกทีวีบ่อยนะแต่เขาออกโซเชียลแล้วก็ไปกระจายช่อง TikTok ต่างๆเพื่อเผยแพร่คลิปของเขาอะนะผม บันทึกไว้ทายผิดทายพลาดแต่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากเลย อันนี้ก็ควรที่จะไปจับมากกว่านะอันนี้ไปจับ เพราะว่ามันมีหลายคนนะครับเพราะว่าคุณได้ออกทีวีนะคุณเป็นผู้ทรงอิทธิพลนะอย่างหมอดูพวกนี้แล้วทายผิดก็หายตัวไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ คนถ้าเกิดว่าทายถูกสักครั้งหนึ่งผิด100 ครั้งถูกสักครั้งหนึ่งโอ้โหแม่นแม่นแม่นแล้วไอ้ที่ผิดไปอ่ะคนเชื่ออะไรคุณอ่ะภัยพิบัติหรืออะไร คนเชื่อคุณอ่ะ เขาก็ เสียความรู้สึก เสียอะไรไปตั้งนานแล้วนะแต่บางคนไม่จำตอนนั้นนะครับเอาเขาทายว่าจะเกิดภัยพิบัติอย่างนู้นอย่างนี้ก็มีความรู้สึกกังวล แบบนี้คุณทำไมไม่ไปหาเรื่องจับเขาอะ มันเป็นความเชื่อเหมือนกัน นั่นก็คืออย่ามาอย่างนี้นะครับ ผมมาเล่านะครับว่าอาจารย์เบียร์นะฮะทำให้ชีวิต ของผมกระทบยังไงนะฮะก็คือแต่ก่อนนะเราก็เป็นเหมือนคนพุทธทั่วไปใช่ไหมปู่ย่าตายายก็จะมีความเชื่ออะไรในสิ่งที่มองไม่เห็นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับแล้ว ผมอ่ะเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้นะบางคนน่ะเขาหาว่าผมนะมีน้องๆหลายคนนะเขาบอกว่าผมอ่ะเรียนมาไม่ใช่ว่าทางไสยศาสตร์เรียนมาก็เยอะทำไมมาเชื่ออะไรเรื่องอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เชื่อในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นมงคลใช่ไหมครับทีนี้ตอนนี้นะครับเราเปลี่ยนซึ่งเมื่อจิตใจเราเปลี่ยนนะผมก็เชื่อว่าธุรกิจหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวกับความเชื่อนะครับเช่นการเช่าพระนะครับผมก็ชอบไงการเช่าพระหรือ การดูดวงหรือ เครื่องรางของขลังหรืออะไรที่เป็นความเชื่อนะผมว่าละลายหายไปเยอะเลยนะครับธุรกิจก็อาจจะดบลงนะฮะเพราะเราดูอย่างตัวเรานะฮะแล้วดูคนอื่นนะอันนี้ขนาดเราแค่เราเล่น TikTok แล้วก็อาจารย์ เบียร์ผ่านนะเราไม่ได้ไปดูอาจารย์เบียร์จริงจังนะแต่เราคิดถึงหลักความจริงด้วย ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างนะ ผมได้ซื้อคอนโดไว้หลังหนึ่ง แล้วทีนี้นะครับผมก็น้องเขาบอกว่าอยากจะดูฮวงจุ้ยคอนโดนี้ก่อนไหม 5,000 บาทนะครับก็คือในนามเขาอะจริงๆแล้วผมก็เชื่อผมก็รู้จักหมอคนนี้ใช่ไหมเขาเรียกแพงนะแต่นี่เราในนามเพื่อในนามน้องเขานะครับเขาก็ลดราคาให้แค่ 5,000 เนี่ยมาดูแล้วบอกคอนโดนู้นคนตรงนู้นไม่ดีตรงนี้ไม่ดีเงี้ยผมไม่อยู่เลยนะครับ ผมก็ให้คนเขาเช่านะทีนี้คนเขาเช่าไป10 ปีนะ คนเช่านะฮะเขาก็มาขอซื้อ ผมก็ถามว่าทำไมถึงซื้อเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเป็นหนุ่มโสดเขาอยู่คนเดียวตอนนี้มีลูกมีเมียก็ที่ห้องนี้นะแล้วก็ชีวิตเขาอะอยู่เย็นเป็นสุข เขาบอกว่าห้องนี้ดีสำหรับเขาเขาก็อยากจะซื้อผมก็ขายเขาเลยนะ ทั้งที่ หมอดูฮวงจุ้ยที่เราเชื่อถือนะเขาบอกว่าไม่ดีสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือทำให้เนี่ยชีวิตเราอยู่ง่ายขึ้นนะฮะ อะไรก็อยู่ดีขึ้นนะฮะนั่นก็คือผมก็ว่า อย่างเราแค่คนเดียวนะแต่ผมว่าหลายๆคนที่คิดแบบผมนะครับ ไม่งมงายอะไรที่ ในสิ่งที่ไม่เห็นหรืออะไรเยอะเกินไปนะเราเปิดโลกทัศน์ใหม่ ใช่ไหมครับนั่นก็คือผมว่านะก็คือ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องก็จะดกจะดาวลงมากเลยเพราะว่า อย่างเช่นนะเราเล่น TikTok ใช่ไหมเขาเรามีข้อมูลวันเกิดอะไรของเราใช่ไหมก็จะมีของขลังมาขายนี่แหละลูกค้า แต่ตอนนี้ไม่ได้กินเลยนะฮะลูกค้าเดี๋ยวก็ซื้อ สร้อยอะไรโอ้เยอะแยะไปหมดเลยใส่แล้วก็ทิ้งใส่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือทำให้เราได้เปลี่ยนแปลงชีวิตก็อยู่ดีขึ้นนะฮะไม่ต้องไปพึ่งพาพวกนั้นนะพึ่งพาตัวเอง <laughs> พึ่งพาตัวเองนะอยากจะสุขภาพดีไม่ต้องไปพึ่งพาหินพาอะไรนะออกกำลังกายแล้วก็ทานอาหารที่ถูกต้อง <laughs> อันนี้ก็ทำให้เราคิดได้ดีขึ้นนะเราคิดให้ดีขึ้นผมว่าอาจารย์เบียร์มีผลกระทบนะขนาดผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์หรือว่าอะไรนะแค่ดูคลิปแกผ่านๆไม่เคยเป็นดูเป็นจริงเป็นจังแต่ว่าคลิปเนื่องจากแกกระแสแรงไงคลิปก็มีใน TikTok เยอะเราก็ชอบที่จะดูคลิปสั้นๆของแกนะเราก็ยังได้รับอิทธิพลแบบนี้เลยนะฮะซึ่ง ผมว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อต้อง drop ลงเยอะแน่ๆเลยไม่อย่างนั้นนะครับบางทีหมอดูก็ออกมานะหมอดูก็ออกมาแบบว่าเขาก็ได้รับผลกระทบเยอะใช่ไหมผมว่าลูกค้าก็ต้องน้อยลงนะหรือว่าธุรกิจเช่าพระหรืออะไรนะก็ต้องน้อยลงนะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเรายังรู้จิตใจเราเลยว่าเรา ความคิดก็เปลี่ยนไปนะฮะเรื่องการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ drop ลงนะฮะแต่ผมเป็นคนพุทธนะผมยังนับถือพุทธผมยังสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ทุกวันนะครับ
เบอร์เลยอ่ะเป็นวิชาอะไรอ่ะ ผมถึงแต่งเพลงอ่ะไปฟังหน่อยนะ เพลงของผมอ่ะ พระเครื่องของคนบาปอะนะฟังกันบ้างหรือเปล่า ให้กำลังใจกันบทเพลงของผมบ้าง พระเครื่องของคนบาปอ่ะ ฟังดูครับเพราะว่าผมก็จะพูดถึงว่า มันพอพระเครื่องมันไปตกอยู่ไอ้พวกคนเลว คนเลวอ่ะพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ไม่มีแล้วอ่ะ ที่โกรธกันเหลือเกินอาจารย์เบียร์ก็คุณต้องมองให้ออกว่าพระเครื่องที่คุณมีอ่ะ คุณเป็นวัตถุไปแล้ว มันไม่มีวัตพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเพราะมันไม่โน้มนำให้คุณไปปฏิบัติ คุณมาโกงกันบางทีเนี่ยผมเนี่ย มีพ่อของเพื่อนเนี่ยเขามาอดีตเขาเคยเป็นประธาน พระเครื่องที่ชลบุรีเนี่ย พยายามจะยัดเยียดความรู้ให้ผมเนี่ยผมก็ไม่เอาเพราะชอบทางศิลปะมากกว่าความสวยงามของแบบ ความสวยงามทำออกสื่อเยอะแยะไม่เห็นใครเอาเรื่อง <laughs> อะไรนะครับฟังที่ไหนฟังเรื่องอะไรครับผมพูดอะไรไปหลายอย่างเลยฟัง ที่ไหนครับ ครับก็มันเป็นเรื่องที่ว่ามันต้องใช้ปัญญาอีกแหละ ศีลสมาธิปัญญา แต่หลวงพ่อพุทธทาสจะบอกเอาปัญญาขึ้นก่อนนะ เพราะคุณจะเดินทางไปคุณต้องใช้แผนที่คุณต้องใช้ปัญญาก็ใช้แผนที่เนี่ยคุณต้องเดินทางถึงจะเป็นจุดมุ่งหมาย ศีลสมาธิปัญญาสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาสมาธิศีล แล้วก็ อะไรนะศีลสมาธิปัญญาคุณต้องลองเป็นปัญญาขึ้นนำก่อน ปัญญานำก่อนแล้วคุณค่อยมารักษาศีลแล้วก็มีสมาธิ มันจะเป็นย้อนกลับแบบนั้นมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่า เราไม่ใช้สมองเราไม่ใช้ปัญญาในการปฏิบัติหรือเข้าไปปฏิบัติธรรม อ๋อเพลงพระเครื่องของช่องเอกสิทธิ์ของเอกสิทธิ์เลยครับเขียนเอกสิทธิ์ภาษาไทยเลยครับ เรื่องพระเรื่องเพลงพระเครื่องของคนบาปนะครับฟังได้เลยครับมันเป็นแนว nu metal แต่เป็นออกทางป๊อปนะครับไม่ได้รุนแรงมาก nu metal นะครับลองฟังดูช่องเอกสิทธิ์นะครับเอกสิทธิ์ไร้พ่ายก็ได้ครับ ช่องของผมนี่แหละเอกสิทธิ์นะครับไร้พ่ายนะครับฟังดูนะครับ เป็นก็เอาแบบสนุกแล้วกันกระเตือนสติเหมือนกัน ลองดู โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไป ลองฟังดูครับ พระเครื่องของคนบาป มันยังมีหลายเพลงลองติดตามดูผมก็แสบเหมือนกันนะ จะว่าแบบเหมือนจะสุภาพแต่เพลงแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โห บางคนก็ฟังไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า ก็ใช้ภาษารุนแรงเหมือนกัน แต่มันเป็นทางศิลปะด้วยมันก็เลยแบบก็ มันไม่ค่อยโดนแบนเนี่ยเพลงนะ ผมพูดหยาบๆมันก็ไม่โดนแบนมันเป็นเมโลดี้มั้งแต่ถ้าเราพูดหยาบๆออกอย่างเงี้ย ผมพูดหยาบๆมากแต่บางช่องเขาก็พูดตรงๆเขาก็ไม่โดนนะ พูดแต่ว่ามันแล้วแต่เนาะผมเพิ่งมาเข้าใจเหมือนกัน TikTok เนี่ยมันมีทางรอดคือพอทำเพลงบ่อยๆเนี่ย บางเพลงนี่ ผมก็ไม่เหม่เลยนะฟังผมก็ยังเสี่ยงนะมันก็ไม่มีเพลงไหนโดนแบนเลยนะต้องแต่งเพลงมาไม่ว่าจะไม่หยาบหยาบเนี่ยไม่มี